เอาละครับมาพูดถึงเรื่องนี้กันบ้างดีกว่ากับวง Xdinary Heroes คราวนี้เป็นการ comeback รอบนี้วันพุธชุดใหญ่ไปเริ่มเพิ่มกันเลยทีเดียวเชียวครับ กับสมาชิก หก คนวงร็อกแบนด์จากข้างสายพันธุ์ เจ วาย พี กันนะครับ ซึ่งเพลงนี้ที่จะปล่อยออกมาในวันนี้นะครับผม ซึ่งหาว่าพี่แกเนี่ยมีสมาชิก หก คนนะครับ ซึ่งวง Xdinary Heroes ครับเป็นวงบอยกรุ๊ปของ เจ วาย พี เพิ่งเดบิวต์ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ตามกระแสก็ยังค่อนข้างจะเล็กน้อยพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเป็นวง Stray Kids แล้วก็ตอนนี้ก็เรียกว่าต้องรอเดือนพฤศจิกายนนะครับผม วง Xdinary Heroes นะครับ เรามาดูแนะนำสมาชิกกันบ้างดีกว่าครับ คนแรกครับก็คือไอ ไอไอนะ กันอิวนะครับผม ซึ่งกันอิวของเราพี่แกเนี่ยเป็นหัวหน้าวงครับวัย ยี่สิบห้า ปี ซึ่งพี่แกของเราเป็นเอ่อเป็นโค้ชตีแบนกันนะครับ ซึ่งพี่แกของเราเนี่ยเป็นหนุ่มใหญ่นะครับผม ซึ่งพี่แกก็เป็นศิลปินคนแรกครับ ซึ่ง ในมือกลองครับ คนต่อมาก็คือไอ้จองซูนะครับผม ซึ่งจองซูนะครับเป็นตำแหน่งก็คือเป็น เอ่อกลองเบสอะไรบางอย่าง ซึ่ง member คนนี้ก็ ดูไม่ธรรมดานะครับผม ซึ่งพี่แกของเราก็ มากความสามารถกันไปนะครับผม คนที่สามคือกาออนนะครับผม ซึ่งคนนี้ครับพี่แกของเราก็คือ เป็นหนุ่มที่หล่อเหลามากฮะ ซึ่งพี่แกของเราเนี่ยเรียกว่า สายเบสกันบ้างสายอะไรก็แล้วแต่ครับ ก็แล้วตามกันไปครับ ตามมากันไปนะครับ คนที่สี่คือโอดี้ฮะ ซึ่งพี่แกของเรานะฮะ ซึ่งเรียกว่า ล่าสุดเลยน่าจะเป็นมือแบนมือเตเออะไรนะเครื่องดีนะฮะ ผมก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ยังไม่เคยเห็นนะฮะ ซึ่งพี่แกก็มีสายเบสสายตัวของไอ้อะไรนะ ตัวเครื่องพิมพ์ดีดนะฮะ คนที่ห้าก็คือไอ้ ไอ้จุนฮันนะฮะผม ซึ่งจุนจุนฮันของเรานะฮะ ซึ่งพี่แกของเราเนี่ยก็เรียกว่า ใช้เป็นตัวบางอย่างฮะ ซึ่งเป็นตัวนักร้องก็ได้ฮะ และน้องเล็กของวงก็คือจูยอนนะฮะ ซึ่งจูยอนน้องเล็กของ Xdinary Heroes เนี่ยเป็นน้องเล็กของสมาชิกวงนี้นะครับ ซึ่งพี่แกของเราเนี่ยก็ยังเป็นมักเน่กันอยู่นะครับ ซึ่งใครที่จะฟังเพลงของ Xdinary Heroes เนี่ยสามารถไปหาชมกันได้ในตอนเย็นนะครับ สิบหกนาฬิกากันเลยทีเดียวเชียวครับผม